เป็นเหมือนงานสกรีนไลน์เท่ๆนะคะ พบได้ในเสื้อผ้าแนว street แต่หากสังเกตลวดลายดีๆค่ะ เงาที่เห็นบนเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อเชิ้ต และก็กางเกงนั้น คือตัวหนังตะลุงนะคะ ศิลปะการแสดงท้องถิ่นภาคใต้ค่ะ หากก็แปลกตาไปในอิริยาบถต่างๆ ทั้งการไถสเก็ต เล่นสกูตเตอร์ ยกมือถือเซลฟี่ นี่เป็นการตีความค่ะ จากโจทย์ Contemporary Southern Batik ของเอกทองประเสริฐดีไซเนอร์ชื่อดังค่ะนำเอาเทคนิคบาติกมาสื่อสารถึงโลกแฟชั่นและงานภูมิปัญญา ไม่มากไม่น้อยค่ะ ด้วยการคุมโทนสีใช้ลายบาติกเป็นเทคนิคตกแต่ง แถมยังชูจุดเด่นเล่นกับเสื้อผ้ามือสองนะคะ ที่ก็มีตลาดใหญ่อยู่ในภาคใต้ เป็นวัตถุดิบแฟชั่นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ ซึ่งนักออกแบบเขาหวังว่าจะทำให้ผ้าบาติกนั้นอยู่ได้จริงในแวดวงแฟชั่นค่ะ
ในปัจจุบันน่ะเราเอาผ้าบาติกมาขายในในแบรนด์ของเรานะฮะเราก็จริงๆแล้วบาติกผ้าบาติกเนี่ยมันมีความ ความสามารถในการแข่งขันสูง เนื่องจากว่าราคาไม่ได้สูงมาก เนื่องจากว่า process การทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่ากับมัดหมี่ แล้วก็ผ้าบาติกเนี่ย สำหรับตัวเองเนี่ยพบว่าดูแลรักษาง่ายนะฮะเนื่องจากว่ามันผลิตขึ้นมาจากผ้าที่ผสมผสานระหว่างผ้าทออุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็เอามา วาด paint ทำบาติกต่อ
รวม สอง ปีค่ะที่ไม่ได้จัดแสดงแฟชั่นโชว์ผลงานเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า หากเบื้องหลังค่ะธีระฉันทสวัสดิ์แทบไม่ได้หยุดเดินทางเลยนะคะ มีไปลงพื้นที่พัฒนางานออกแบบลายผ้าตลอด จน pattern เสื้อผ้าเนี่ยสร้างให้กับชุมชนผ้าไทยค่ะ และส่วนหนึ่งของปลายทางปรากฏผ่านงานชุด Hopeful ใช้สีสันสดใสในงานผ้าบาติกบอกแทนความหวังหลังผ่านพ้นวิกฤตค่ะ
ก็คือความหวังอะเนาะเราก็แบบเหมือนอยากให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นจากที่มันเกิดเหตุการณ์แบบว่าโควิดด้วยแล้วก็มีสงครามด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะ ใช้พลังเยอะพอสมควรในการลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านแล้วก็ เอ่ออยากให้เขาขายของได้แล้วก็ทำผ้าออกมาให้สวยที่สุดแล้วก็เขาจะได้เอาไปต่อยอดได้
Contemporary Southern Batik สองพันยี่สิบสอง ค่ะ จัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาเครื่องแต่งกายผ้าไทยร่วมสมัย โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ก็พัฒนาสิ่งทอ สิบสี่ กลุ่มค่ะ จาก สี่ จังหวัดชายแดนใต้ เช่นสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และยังมีจังหวัดอื่นๆอีกค่ะ เช่นสตูล ตรัง ที่นักออกแบบมองว่ายังมีอีกหลายชุมชนที่มีศักยภาพ หากยังขาดการสนับสนุนที่จะส่งให้บาติกเป็นอีกตัวเลือกผ้าไทยในวงการแฟชั่นค่ะ